หรอก ใช่สิ ฉันมันแค่คนนอก ใช่สิ ก็แค่คนกระจอก ที่หลง เพ้อ ไปเอง พี่เต้งครับ
เต้งเชิญครับ
พี่เต้ง
ใช่สิ ฉันมันสำคัญผิด ใช่สิ
ใช่สิ
ว่าฉันนั้นคงเป็น เพื่อนรัก มากกว่าแค่เพื่อนเล่น แต่อย่างที่เห็น มันใช่ที่ไหนครับพี่บอยพี่โน้ต
มันใช่ที่ไหน
ไม่ใช่เลย
คุณลองพูดไทยหน่อย
ครับ จึงเป็นแค่ที่ไม่ได้รักเธอเป็นส่วนเกิน
ที่รักเธอเท่าใจ มาได้แค่ในช่วงที่เขาได้เตรียมเอาไว้ เดี๋ยวนะ แต่รู้ไหมฮะว่าตอนเนี้ยเขาผมรู้ว่าเขายืนยืนรออยู่ข้างหลัง
พี่